สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว Victory Bike ด้วยแล้วกันนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาขับตาม ซี บี อาร์ ห้าร้อย น้องแบงค์หลบมดนะครับ เซตกล้องแป๊บหนึ่งนะฮะ โอเค ลุย วันนี้น้องแบงค์มากับ ซี บี อาร์ ห้าร้อย นะ กับยาง ไอ แซด เอส นะครับ เขาบอกว่ายางตัวนี้หนึบมากๆนะครับของ ไอ อาร์ ซี ตอนนี้เราขับกันอยู่บนดอยแม่แจ่มนะครับ ถนนก็จะเล็กๆหน่อย เรียกว่าถนนแคบแล้วกันเออ เดี๋ยวเราจะมาชมลีลาของน้องแบงค์นะครับ ปกติขับ ที บี อาร์ หกห้าศูนย์ นะครับ วันนี้เอา ที บี อาร์ ห้าร้อย อาร์ มานะครับ ยางใหม่นะ ถนนเส้นนี้ก็เป็นระหว่างทางผ่านนะครับ เชียงใหม่ไปลำปางก็ได้นะครับ เชียงใหม่ไปลำปางไปออกพะเยาก็ได้เหมือนกันนะครับ ขึ้นทางแม่ออนสันกำแพงเชียงใหม่นะครับ ใครที่ไม่ไม่เคยมาก็ลองมาได้นะ แต่ตรงนี้เป็นขากลับนะครับ วิวดีนะครับ แล้วก็ถนนเนี่ยสร้างใหม่นะครับ เป็นถนนใหม่หมดเลย สมัยก่อนผมมาประมาณ หก เจ็ด แปด ปีก่อนนะครับ ถนนมันก็ยังแบบเก่ามาก แต่ตอนนี้ถนนเขาทำมาใหม่หมดแล้วนะครับ ไม่มีแบบที่มันเป็นซีเมนต์หรือแบบขรุขระอะไรแล้ว ขับสนุกครับ ก็ขับกินลมชมวิวกันได้สบายๆนะเดี๋ยวเรามาดูลีลาของน้องแบงค์หลบมดนะ ที บี อาร์ ห้าร้อย อาร์ ก็ถนนร่มรื่นนะครับ ก็มีแต่ต้นไม้เต็มไปหมดอะ ทางโค้งนี่แบบเยอะสมใจครับ ใครอยากมาเล่นโค้งก็เส้นนี้น่าจะตอบโจทย์ได้เยอะนะ แต่ก็ต้องระมัดระวังกิ่งไม้นะ กับ อ่า มันจะเป็น เขาเรียกว่าจะเป็นเศษน้ำอะครับ มันไม่รู้ว่ามันมาจากไหนนะ แถวนี้ถนนมันจะชื้นๆหน่อยนะครับ เพราะว่ามันจะ อ่า มีต้นไม้เยอะนะครับ ก็จะร่มรื่น แถวนี้ก็ถนนใหม่หมดละ เดี๋ยวเรามาดูลีลาของน้องแบงค์ โอ้โห ดูดูดู ไม่ธรรมดาครับ ตามป้าย ไปไหนจ้าน้องแบงค์ ดูลีลาของน้องแบงค์ เอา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  แถวนี้ก็ถนนมันก็ใหม่มากนะครับ ก็เขาเพิ่งทำเสร็จนะ น่าจะไม่ถึงปีนะครับ ก็ รู้สึกว่าแบบพื้นยังเป็นสีดำๆอยู่ แต่ว่าใครที่ไม่เคยมาก็ต้องระมัดระวังนะครับ เพราะว่ามันเป็นโค้งค่อนข้างเยอะนะครับ มีทั้งขึ้นทั้งลงเนาะ มีโค้งหลายแบบมาก ก็เดี๋ยวเราจะตามน้องแบงค์ไปสักครึ่งทางแล้วกันนะครับ ที่เหลือเราก็จะกินลมชมวิวของเราไป ต้นไม้ล้มนะ แถวนี้ ถนนมันเริ่มชื้นๆหน่อยนะครับ พื้นมันเริ่มเปียกๆ ต้องระมัดระวังด้วยนะครับ ทางสวยนะผมว่า เออ เส้นเนี่ยแบบ โดยรวมถือว่าแบบดูดีเลย เป็นเส้นที่ส่วนใหญ่ biker ไม่ค่อยมากันนะ ผมไม่ค่อยเจอรถแบบ อ่า biker สวนกันนะ สักเท่าไหร่ น้องแบงค์นี่เขาโชว์ลีลาดีเลยนะ เอียงหัวเอียงศอก เอียงหมดเลย อ่ะ ตอนนี้ก็น่าจะถึงครึ่งทางที่เรามาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะตามไปอีกสักนิดหนึ่ง แล้วก็ ชิวๆกันไปเรื่อยๆแล้วกัน เผลอแป๊บเดียวนี่ไปอยู่ข้างหน้านู่นแล้วนะ บี อาร์ ห้าร้อยของเรา เพื่อนๆคนอื่นก็นำไปไกลแล้วนะ เรามารอกันนะครับ เพื่อนๆบิดไปก่อนแล้ว ก็ถนนเริ่มชื้นเป็นจุดๆนะครับ ก็ต้องระมัดระวังแหละ ค่อยๆไปดีกว่า อันตรายนะ อาจจะเป็นเพราะแบบฝนตกแล้วอาจจะเป็นน้ำน้ำค้างจากใบไม้ที่มันตกลงมาก็เป็นไปได้นะครับ สายเหนือเราก็จะมีทางเล่นโค้งเยอะมากนะครับ ใครที่ยังไม่เคยมาก็ลองมาดูนะครับ เส้นทางนี้เยี่ยม อำเภอ เอ๊ะ เขาเรียกว่าอะไรวะ หมู่บ้านแม่แจ่มนะครับ ลำปาง ถ้าเป็นช่วงหน้าร้อนนี่ถนนน่าจะหนึบมากนะครับ ดูดิเปียก เปียกเยอะเลย อันตรายนะฮะ ยางเรานี่ไม่ค่อยสู้ฝนนะ โอ้ย ต้นไม้ล้มนะ สงสัยมีแบบพายุฝนแน่ๆเลยนะฮะ ดูวิวนะครับ ดูบรรยากาศต่างๆ ดูด้านขวามือนี่ สวยเลย แจ่มเลย นานๆทีจะมีรถสวนขึ้นมานะครับ ทางนี้แบบเหมือนคนไม่ค่อยใช้กันหรือเปล่า ช่วงนี้เป็นช่วงขาลงดอยนะครับ ก็ไม่รู้ว่าแบตจะหมดก่อนเปล่า ตอนนี้แบต GoPro เมื่อกี้ถ่ายออกมาเหลือ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะ ตอนแรกนึกว่ามันหมดไปแล้ว ลองกดขึ้นดู อ้าว ยังมีอยู่นี่หว่า งั้นก็ถ่ายให้หมดไปเลย วันนี้ก็ มาขับโหมด standard นะครับ ก็จะพยายามปรับตัวกับ เรื่องของโหมดนะ ใช้ B กับ standard นะทุกวันนี้ แต่ว่า traction นี่ก็เปิดสองตลอดนะครับ ผมว่า MT09 เป็นรถที่แบบคุ้มค่ามากนะ กับคลาสแบบ เก้าร้อยซีซีอะไรเงี้ย มันมี traction มีโหมดด้วยนะครับ เป็น อ่า คันเร่งไฟฟ้าแบบ อาร์ หก อ่ะ เออ เขาเรียกว่าอะไรไม่รู้ระบบอะไรไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่ามันมีสายอยู่นะครับ มีสายโยงเข้าไปนะครับ แต่ว่าเป็นคันเร่งไฟฟ้าที่ลิ้นปีกผีเสื้อหรือเปล่า น่าจะประมาณนั้น ถ้าผมจำไม่ผิดนะ เบรกหน้ากับเบรกหลังก็ใช้งานได้ดีมากนะครับ นี่ผ้าเบรกเดิมๆนะ เบรกเดิมๆหมดเลย ตอนนี้มีโครงการว่าแบบเอออยากจะได้ปั๊มบนของพวก อาร์ วัน อะไรเงี้ยมาใส่นะครับ แต่เดี๋ยวรอดูก่อน น่าจะมีของแบบ อาร์ เจ็ด หรือว่า MT09 ตัวใหม่นะครับ ที่มันหลุดออกมา เป็นปั๊มลอย อยากได้แบบตรงรุ่นมันเลยเนี่ย เพราะว่าปั๊มของ อาร์ เจ็ด กับ MT09 ตัวใหม่มันเป็นแบมโบ้นะครับ เพราะว่าผมเคยลองไปบีบ อ่า พวกแบมโบ้แบบ อ่า พวกอะไรวะ ไอตัว อาร์ เอส ซี อะไรพวกนั้นนะครับ อ่า ถ้าเกิดเป็นเบอร์ สิบเก้า กับปั๊มเดิมมันก็ใส่ได้นะ แต่มันก็จะแข็งๆหน่อยนะครับ รู้สึกว่าแบบ เออ ถ้าเรายังปั๊มล่างเดิมน่าจะประมาณเบอร์ สิบเจ็ด น่าจะโอเค สิบหก สิบเจ็ด น่าจะไม่แข็งมากแล้วก็ น่าจะดูดดีนะครับ เดี๋ยวรอดูก่อนเนาะ ว่าจะยังไงต่อไปนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวรองบสักพัก ก็จะมีการสะบัด เพราะรู้สึกว่ารุ่นนี้มันต้องใส่นะครับ เพราะหน้ารถมันเบามาก ตอนนี้เพื่อนๆน่าจะรอกันอยู่ด้านล่างแล้วนะครับ เย้ เรามาถึงที่ด้านล่างแล้วสามแยกนะ เพื่อนๆน่าจะอยู่ตรงนี้ โอเค งั้นลงไปกันต่อเลยแล้วกันนะครับ เราจะถ่ายไปเรื่อยๆนะ จนแบตหมดไปข้างหนึ่งนะครับ โอ้ตรงนี้นี่ตะไคร่น้ำเพียบเลยนะ ลงดอยยาวๆนะ ก็ถ้าเกิดมันตัดไปก็แสดงว่าแบตแบตหมดแล้วนะครับ ถ้าแบตหมดเราก็เจอกันใหม่คลิปต่อไปเด้อ บาย